สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Ghoster Gamer เล่นคนเดียวก็สนุกได้ by MG Juk นะครับ คลิปในวันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องนะครับเกม Marvel Champions นะครับภาคเสริมนะครับ Galaxy Most Wanted นะฮะ โอเคครับ เกมนี้จะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ แต่ว่าจะบอกเลยว่า กล่องเนี่ยนะครับ เล็กค่อนข้างเล็กนะครับ ที่แรกผมไม่คิดว่ามันจะเล็กเท่านี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ ข้างใน ก็จะเป็น การ์ดมาให้นะครับ มีตัว กรูดนะครับกรูดกับ Rocket Raccoon นะครับสำหรับฝั่งฮีโร่นะครับ เปิดมา ก็จะมี rulebook ให้เล่มหนึ่งนะครับ เราสามารถเล่นเป็นแคมเปญได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น keyword ใหม่นะครับ ข้างล่างนี้จะบอกว่าภาคเสริมนี้ใช้ไอคอนอะไรนะครับ แล้วก็จะมี campaign log นะฮะ มีเป็นเนื้อเรื่องเลยนะครับ โอเค จะมีให้นะครับทั้งหมด 5 แพ็คนะครับ กรูดนะฮะ แล้วก็ Rocket Raccoon นะครับ Drax นะครับ อันนี้เป็น villain นะครับ villain มีมาให้3ตัวป่ะ กี่ตัวไม่แน่ใจครับ ต้องดู โอเค เอาอะไรก่อน กรูดก่อนแล้วนะครับ นะครับกรูด ก็ ฝั่ง Alter Ego นะครับ ก็คือ Recover 4 นะครับ ตัวนี้คือ Place Growth Counter นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Force Interrupt ด้วยนะครับ เวลาตัวนี้โดน Damage เมื่อไหร่นะครับ ให้ เอา Growth Counter ออกนะครับ โอเค อันนี้สาย place growth counter นะครับ อันนี้0ค่าไล่0นะครับ แล้วก็ วาง2มากับตัว protection นะครับ ก็คิดว่ามันเป็น starter deck ให้เลยหรือเปล่า เราไม่ต้องจัดเองแล้วนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีอยู่ในภาคหลักด้วยหรือเปล่าครับ หรือว่ามีให้ภาคนี้ภาคเดียวนะครับ อันนี้น่าจะเพิ่งมีผมว่าเพราะผมไม่เห็น ตัวนี้สาย defense เหรอ สาย protection เหรอ อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะมีอยู่แล้วด้วยนะฮะ อันนี้ต้องเล่นกับการเดียนเท่านั้นครับ อันนี้ทีมอัพนะครับ นี่ครับ Obligation ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร side scheme ของฮีโร่อ่ะ โอเค กรูจบไปแล้วนะฮะมาดู Rocket Raccoon นะครับ ฝั่ง Alter Ego นะฮะ ก็ Recover 3 นะครับ เลือกเทคอัปเกรดนะครับ ทิ้งแล้วก็ได้จั่ว2การ์ด ฝั่งนี้นะครับคือ ถ้า deal access damage นะครับ to enemy ได้จั่วการ์ด เอาไว้ ready tech นะครับ ทุกใบเลย อาวุธเยอะดีนะฮะ อันนี้สาย โอ้สายบู๊เลยครับ aggression แต่พลังเลือดน้อยไปนิดนึงนะครับ อันนี้เหมือนจะมีอยู่แล้วนะครับ ภาคหลัก โอเค อันนี้ก็มีอยู่แล้วในภาคหลักนะครับ นะครับกรูด ก็แน่นอนครับเล่นได้ก็ต่อเมื่อ ไอตัว Identity เราอะครับ การ์ดเรามี Guardian Trait Team Up อันนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ Tech Guardian เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เฉพาะ Guardian Obligation นะครับ นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร Nemesis นะฮะ Nemesis ของ Rocket Raccoon นะครับ แล้วก็อันนี้ไอคอนใหม่นะครับ คืออะไรเราไปชมกันใน rulebook ได้นะครับ ผมยังไม่ได้นับเลยครบไหม เดี๋ยวนะดูอันนั้นก่อน นี่ครับ Amplify อะไรเนี่ย Amplify Icon นะครับ เวลาจั่ว Boost Card น่ะ เรา ต้องจั่วเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับ โอ้ ก็คือจั่ว2ใบเลยนะครับ Boost Card Rocket Raccoon ดูก่อนนะ อันนี้ Thwart 1นะครับ Attack 2 ใส่ Defense แน่ๆเลยตัวนี้ครับ Defense 3 แล้วก็ 1 2 อันนี้ไม่นับใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นับอันนี้ด้วยดิ นับป่ะ 1 2 3 4 5 6 6มันไปไหนอะ1นะครับ 2 3 4 5 มันไป7เลย 8 9 10 11 12 13 4 15ไอ้เลข6ไปไหนวะ อ๋อ ไอ้นี่แน่เลย ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อ๋อ 6 อยู่นี่เหรอ ดึงมาไม่ครบ โอเค ถึงแล้วล่ะ เอาใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 โอเค 25 บวก 15 เป็น 40 เอ้ย 25 บวก 15 ใช่ป่ะ เริ่มตกเลขแล้วครับ 25 บวก 15 เป็น 40 40-50 ใบนะครับ deck หนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ฮะเล่นได้เลยไม่ต้องมีการจัดเพิ่มนะครับ Rocket Raccoon นะครับ อันนี้สายทวอร์ดนะครับ Attack น้อย Defense น้อยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 โอเคครับ Obligation แล้วก็อีก 5 อัน โอเค ฮีโร่ครบนะครับ แล้วก็มีอันนี้ เอาอะไรก่อน อันนี้ก่อนแล้วกัน Villain ตัวแรกครับ นี่ ความสามารถของมันก็คือว่า เวลา drag scheme เมื่อไหร่นะครับ ให้ resolve ตัว chip charge up ability คืออันเนี้ยมันจะมีตัวเพิ่มเข้ามาคือ chip charge up มี 2 อันนี้เลยครับ เขาบอกว่า Baboon Chip ก็คือเราจะมีการ์ดอีกอะไรนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ แยกเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น scheme จะเป็น 2 ส่วนนะครับ 1B 2B ถ้าถึงกำหนดปั๊บก็จะไปอันนี้หรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้ลองเล่นอันที่เป็น main scheme มากกว่า 1 ใบนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ครับ บาดูน มันชื่ออะไรนะ Baboon Chip นะครับ Environment ก็เป็น keyword ใหม่นะครับ คืออะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ weapon แล้วนะครับ6ถึง33ทำไมมันไม่ มันเรียงอย่างนี้ป่ะ เดี๋ยว 1 2 3 นะฮะ อันนี้ 4 5 โอเค 6 7 8 9 อันนี้10นะครับ 11 12 13อันนี้คือ จบของ Drag นะครับ villain ตัวที่1 villain ตัวที่2คือ Collector นะครับ ก็ Force Interrupt นะครับ When Card หรือ Encounter ก็ตาม When a card player or encounter would be placed into a discard pile from play อ๋อ ก็คือให้ใบนั้นน่ะมาหงายหน้าอยู่ที่นี่แทนนะครับ เพื่ออะไร เหมือนก็ทำให้เด็กมันหมดเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะ เลือดมันมี13ก็ไม่เยอะนะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้อะไร อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ โอ้โห ถ้ามีการสะสมอยู่นี้เยอะ ถึงระดับอ่ะ มันสามารถชนะได้เลยนะครับ อันนี้คือมินเนี่ยนมันเหรอ ปกติมินเนี่ยนเนี่ย เวลามันตีเนี่ย มันจะไม่จั่ว boost card นะครับ ยกเว้นไอตัววิเลเนียสนะครับ มี keyword Treasury Collector ตัวที่2โอ้ยมี2หน้าเหรอ โอ้มีแปลงร่างด้วยครับ Environment จบ Collector ตัวที่2นะครับ นี่มี Nebula นะครับ ดูไหนต่อ ผมไม่ได้นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 18 19ที่เหลืออยู่ในเด็กนู้นนะครับ 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบนะครับ เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้19 20 21 22นะครับ ตัวนี้โรแนนนะครับก็เป็น villain อีกตัวหนึ่งนะครับ มาถึงได้ toughness ก่อนเลยครับ ถ้าเรา control power stone นะครับ ตัวนี้จะ ได้ boost อีกหนึ่งใบ นี่ร่าง2ร่าง3 20ใบนะครับเลือด14นะครับ 1 2 3 4 5 6 7เอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค แล้วก็อันนี้เป็นไอ้นี้แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย โมดูล่าป่ะ เป็น minion ของ นี่ครับ Band of Balloon นะครับ10ใบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อมีแต่ minion หมดเลยเหรอ minion ก็ดูไม่โหดดีนะ โหดอยู่ โอ้โห อ๋อ มี keyword Patrol ด้วยนะครับ อ่าฮะ Retaliate ด้วย อือหือ Retaliate นี่มัน stack หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ถ้าตัวที่ Retaliate อ่ะ มันไป Retaliate ตัวที่ Retaliate อีกตัวหนึ่งอ่ะ ไอตัวที่ Retaliate ไอตัวที่ Retaliate ตัวนั้นอ่ะ มันสามารถ Retaliate กับตัวที่ Retaliate ไปได้ไหมนะฮะ อันนี้ผมคงต้องไปดูใน rulebook ก่อน โอเค อันนี้อะไร Artifact Attachment อันนี้คือ Galactic Artifact นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ อ๋อ มันเหมือนแบบเราจั่วมาเจอให้เราก็โดนอ่ะ หนีบกับเราอะไรอย่างงี้ป่ะ หนีบกับใครขึ้นอยู่กับมันบอกครับ ขึ้นอยู่กับการ อันเนี้ยหนีบกับเรานะครับ โอ้โห ต่อมานะครับ ตัวนี้ 9 เหมือนกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9กรีนะครับ กรีมิลิแทนส์นะครับ Attach Enemy 9ใบเหมือนกัน 3 4 5 6 แล้วก็ไปอยู่อันนี้ 7 8 9 อันนี้นะครับ 8 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 Space Pirate นะครับ โอ้โห มีแต่มินเนี่ยนหมดเลยครับ มิลาโนอันนี้ support เป็น permanent ครับ ใช้ต้อง set up ด้วยนะครับ Ship Command 7ใบ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็อันนี้นะครับ มาถึง attach to villain เลยนะครับ permanent ด้วย เวลาตัวที่มีอันนี้อยู่ถูกตีนะครับไอ้นี่ก็จะสลับไปที่ตัวที่ตี คือใครตีใครได้อะนะครับ แล้วมันก็เราก็จะได้บวก1บวก attack 1นะครับ อันนี้ใบเดียว อันนี้แหละ campaign the market และ28ใบ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8ก็มี unit cost ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะต้องซื้อเข้า deck อะไรอย่างงี้ป่ะ ขอข้ามไปอย่างเร็วๆนะฮะ อันนี้แคมเปญอ๋อ เป็นแคมเปญแล้วนะครับ ก็มี Standard Mode เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เวลาชนะเนี่ยมี Victory ด้วยนะครับ เวลาแคมเปญเราจะเล่นแบบนี้นะครับ ก็เท่าไหร่อ่ะ อ้าวมันไม่ได้บอกเหรอ อ๋อ ข้างหลังเป็น Expert ข้างหน้าเป็นอันนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ย เดี๋ยว1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็ อ๋อ โอเค อันนี้นะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นแคมเปญนะครับ แต่ละอันเป็นแคมเปญหมดเลย แล้วเราก็เล่นต่อกัน คิดว่านะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปอ่านดูก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบาดูน มี5ใบนะครับ ไม่รู้ว่ามันคือไอ้นี่หรือเปล่า modular หรือเปล่านะครับ ต้องไปดูนะครับ โอเคนะครับ ก็คงให้ดูเท่านี้พอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นการ spoil นะครับ ก็เอามานับเอามาเช็คกันพร้อมกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมขอจบนะครับ การทำคลิปแกะกล่องนะครับ เกม Marvel Champions นะครับภาค Galaxy's Most Wanted นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรขอฝากติดตามก็ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ